ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ Samsung Galaxy Tab S เจ็ด FE ห้าจี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลดสเปคมาจาก Tab เอส เจ็ด Plus นะครับ ก็คือมีหน้าจอเหมือนกันนะครับ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ แต่สเปคก็ลดลงไปอีกนะครับ ราคาก็จะถูกลงประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับมาฟังสเปคกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ หน้าจออยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นิ้ว จอแสดงผลเป็นแบบ TFT ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสีนะครับ ซี พี ยู ใช้เป็นแบบ Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี Octa Core สองจุดสอง GHz มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบด้วย One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง กล้องหน้าให้มา ห้า ล้านพิกเซลนะครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านบนของจอนะครับ ตัวนี้ให้มาสำหรับการประชุมต่างๆนะครับ นี้จะต่างจากตัวเก่านะครับที่มีกล้องหน้าอยู่ที่ด้านบนนะครับ ครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอเป็นแบบ เอช ดี นะครับ สามสิบ frame rate ครับ ในส่วนของแรมนะครับ ให้มาอยู่ สอง รุ่นก็คือ สี่ จิก และ หก จิก นะครับ ส่วนรอมนะให้มาอยู่ สอง รุ่น เช่นเดียวกันนะครับ คือ หกสิบสี่ จิก และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก สามารถเพิ่ม memory ได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์ครับ ครับ ในส่วนของ Wi-Fi เป็นแบบ ห้าจี นะครับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ลำโพงให้มา สี่ ตัวนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าสิบ มิลลิแอมป์ฮาว สามารถชาร์จเร็วได้ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เขาบอกว่า ศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นาทีครับ ส่วนของสีนะครับ ให้มาอยู่ที่ สี่ สีนะครับ คือสีดำ สีเขียว สีเงิน และสีชมพูนะครับ ราคาคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ สองหมื่น กลางๆนะครับ ตัวนี้ก็ถูกกว่าตัวที่เป็น Samsung Tab เอส เจ็ด Plus นะครับ ก็เอามาลดราคานะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือว่าลดสเปคนะครับ แล้วก็ใส่ซิมไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ เอามาแข่งกับทางด้านของหัวเว่ยก็ดีนะครับ หรือว่าแข่งกับ iPad Pro ก็ดีนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ไม่ใช่สเปคนะครับ ผมย้ำนะครับ ครับ ก็ใครที่ชอบหน้าจอใหญ่ๆนะครับ ของแถมเยอะๆนะครับ มีทั้งปากกา มีทั้งคีย์บอร์ด ก็ลองไปจับ ลองไปดู ลองไปหาดูนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ